ก่อนหน้านี้เราดูดาบพิฆาตอสูรมาหลายภาคใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นน้องมิสซิริเนี่ยในชุดต่อสู้นะก็คือเป็นชุดนักล่าอสูรชุดเสาหลักปกติ สำหรับ figure รางวัล C เนี่ยที่ผมจะแกะใน EP นี้นะครับ ก็คือจะเปิดตัวในลายที่น้องมิสซิริเนี่ยคือใส่ชุดแบบว่าอยู่นอนอยู่ที่เรียวกัง ความน่ารักมันไม่ใช่แค่ตัวน้องเองครับ ก็คือมีน้องเนซึโกะนะครับที่มากอดน้องด้วย คือมันทำให้ได้ feeling ความอบอุ่น สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ EP นี้เราจะมาอยู่ในช่วงแกะกล่องเล่นอีกแล้ว EP แกะกล่องเล่น EP นี้นะครับ แน่นอนครับผมมาในธีมนี่ชุดมิสซิริคันโรจินะครับ ดังนั้นแน่นอนว่า EP เนี้ยเราต้องแกะกล่องตัวละครนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ EP ที่ผมจะแกะกล่องวันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็น figure ที่น่าสะสมอีกลายหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นลายยอดฮิตครับ นั่นก็คือ Ichiban Kuji นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดงาน Ichiban Kuji อันนี้กันนิดนึงนะครับ ก็เป็นงานอิชิบันงานแรกนะครับที่ออก figure มิสซิริคันโรจิมา แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นงานชุดแรกนะ แต่ว่าเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆเลยทีเดียว เพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยกำลังฉายอยู่ในช่วงหมู่บ้านช่างตีดาบ ซึ่งเราจะรู้เลยว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ 2 ตัวละครในเสาหลักเนี่ยจะได้โชว์ฟอร์ม แล้วก็จะมีบทบาทนะครับที่ดึงความเท่นะครับความน่ารักของตัวละครออกมา พอนอกจากว่าจะมีมิสซิริคันโรจิแล้วเนี่ยยังมีโทคิโทมุอิจิโร่ด้วยนะครับหลายๆคนเนี่ยโดนโทคิโทมุอิจิโร่เนี่ยตกก็เพราะว่าช่วงภาคนี้แหละที่แกแบบเท่มากๆไหนจะเป็นเด็กอัจฉริยะนะครับแล้วไหนจะเก่งอีกนะครับเพลงดาบก็รวดเร็วนะครับตามชื่อปานหมอกเลยคือหมอกคือแบบเร็วจนแบบแทบจะมองไม่เห็นหรือมองไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนมิสซิริเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่กำลังเป็นอะไรที่นิยมมากๆ คือเรียกว่าเป็น waifu ของแฟนๆการ์ตูนอีกหนึ่งตัวละครหนึ่ง ยิ่งช่วงนี้ช่วงภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า character ของมิสซิริเนี่ยถูกนำไปทำเป็นมีมในการที่ให้เห็นถึงฉากสำคัญสำคัญของตัวละครตัวนี้ในเรื่องกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวละครเนี้ยก่อนที่จะเปิดเข้าสู่ช่วงหมู่บ้านช่างตีดาบนะก็เรียกว่าใครที่อ่านมังงะหรือว่าใครที่เห็นตั้งแต่แวบแรกแล้วเนี่ยบางคนก็ชื่นชอบแล้วก็หลงเสน่ห์ตัวละครนี้แล้วนะครับนอกจากฝีมือที่เก่งกาจคือได้เป็นเสาหลักแล้วนะครับเขายังมีเสน่ห์ในหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่น คือหนึ่งคือเป็นคนกินเก่งนะคือเรียกได้ว่าตอนที่เขาเจอทันจิโร่ครั้งแรกเนี่ยครับที่มีโอกาสได้กินข้าวในหมู่บ้านช่างตีดาบด้วยกันเนี่ยก็ยังกินเยอะมากๆนะครับจนแบบทันจิโร่มองแล้วก็เขาก็จะมีแบบท่าทีแบบเขินอายนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเราตายแล้วแบบอายแบบเฮ้ยทำไมแบบฉันกินเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่ทันจิโร่ก็คือไม่ได้ถือสาอะไรนะครับคือแค่มองเฉยว่าแบบกินเยอะแต่ไม่ได้แบบรู้สึกแบบน่ารังเกียจอะไรอย่างที่แบบทำให้เขาไม่มั่นใจว่าวันนี้ถ้าใครมาเห็นว่าเขาเป็นคนกินเยอะเนี่ยเขาจะสูญเสียความมั่นใจไปอะไรเงี้ยนะครับและนอกจากว่าเป็นคนกินเยอะแล้วนะครับเขายังเป็นคนที่มีพละกำลังเนี่ยเยอะมากๆด้วยนะก็คืออันนี้ก็กลายเป็นหนึ่งความไม่มั่นใจของตัวเขาเองเหมือนกันที่เขารู้สึกว่าปกติเนี่ยเข้าใจว่าเพศหญิงก็คือเป็นเพศที่ต้องอ่อนแอต้องเป็นฝ่ายที่ถูกปกป้องอะไรเงี้ยครับมิซึริเนี่ยกลับมี character ที่ตรงข้ามคือเขาเข้าใจอย่างนั้นแต่พละกำลังของเขาเนี่ยกลับสูงมากๆนะครับคือเรียกได้ว่ามากกว่าผู้ชายแบบหลายๆคนอีกนะคือถึงขั้นแบบอาจจะมีพละกำลังมากกว่าเสาหลักที่เป็นผู้ชายบางคนอีกด้วยซ้ำนะครับเนี่ยอันนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งความไม่มั่นใจของตัวเขาแต่ทุกอย่างที่ผมเล่ามาทั้งมวลเนี่ยความไม่มั่นใจความเขินอายกับสิ่งตัวตนที่ตัวเองมีเนี่ยมันเลยกลับกลายเป็นเสน่ห์ของตัวละครนี้และยิ่งถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ไปดู The Movie นะครับที่โรงภาพยนตร์ฉากเปิดตัวของเขาที่แช่อยู่ออนเซ็นเนี่ยผมเชื่อว่ายังตาตึงแฟนๆของดาบพิฆาตอสูรแน่นอนนะครับรวมถึงแฟนตัวละครนี้ด้วยนะครับโอเคเรากลับมาที่ข้อมูลสินค้ากันนะครับอันนี้เป็นงานจับฉลากอิชิบันนะครับที่เปิดตัวมาเนี่ยในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับก็มีมิซึริออกมาถึง2รางวัลเลยนั่นก็คือรางวัล A กับรางวัล C นะครับรางวัล A เนี่ยจะเป็น figure ตัวใหญ่ในลายที่ชื่อว่า Master List หรือบางคนก็จะเรียกว่า Master Light อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมชอบคำว่า List มากกว่า <laughs> นะเพราะว่ามันเหมือนทำให้เห็นถึงว่า figure ลายเนี่ยคือแบบจะตัวใหญ่มากๆสเกลเนี่ยยิ่งกว่า1/7 1/8นี่นะครับประมาณแบบ1/6ได้เลยนะสำหรับงาน Master List เนี่ยแล้วก็รางวัล C นะครับก็จะเป็นโทคิโทมุจิโร่นะครับและรางวัล B เนี่ยจะเป็นโทคิโทมุจิโร่นะครับในลายของ Master เหมือนกันแต่ว่ารางวัล C เนี่ยจะไม่ใช่ลาย Master แล้วจะเป็นรางวัลธรรมดาแต่คนจะชอบมากๆจะว้าวมากตรงที่ว่าปกติเนี่ยเราก่อนหน้านี้เราดูดาบพิฆาตอสูรมาหลายภาคใช่ไหมครับเราก็จะเห็นน้องมิซึริเนี่ยในชุดต่อสู้นะก็คือเป็นชุดนักล่าอสูรชุดเสาหลักปกตินะครับที่เขาสวมใส่แต่ว่าสำหรับ figure รางวัล C เนี่ยที่ผมจะแกะใน EP นี้นะครับก็คือจะเปิดตัวในลายที่น้องมิซึริเนี่ยคือใส่ชุดแบบว่าอยู่นอนอยู่ที่เรียวกังแต่ความน่ารักมันไม่ใช่แค่ตัวน้องเองครับก็คือมีน้องเนซึโกะนะครับที่มากอดน้องด้วยคือมันทำให้ได้ feeling ความอบอุ่นแล้วก็ฉากนั้นในอนิเมะเนี่ยคือเราดูไปยิ้มไปนะครับฉากที่แบบมิซึริเล่นกับเนซึโกะและฉากนั้นเนี่ยมันได้ออกมาอยู่ในมือคุณในรูปแบบของ figure รางวัล C นี้นะครับดังนั้นเราจะพลาดได้อย่างไรโอเคครับสำหรับชื่อชุดนะครับก็คือ Go to Swordsmith Village ก็คือเป็นเหมือนประมาณว่ามุ่งสู่หมู่บ้านช่างตีดาบอันนี้คือชื่อชุดของอิชิบันกุจิชุดนี้นะก่อนหน้านี้ผมเชียร์ให้มีงาน figure มิซึริออกมาหลายงานมากๆนะครับแต่ว่าก็พอเนื้อเรื่องในอนิเมะมันยังไม่ถึงอ่ะก็แทบจะไม่มี figure ที่แบบงาน งานดีๆเนี่ยงานเจ๋งๆเนี่ยตัวใหญ่ๆนะครับทำออกมาเลย แต่ว่าตอนนี้พอมาถึงช่วงหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าออกไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับนอกจากเซตนี้แล้วเนี่ยผมดูรายชื่อใน Ichiban Kuji ในเซตต่อๆไปเนี่ยก็มี figure มิสริเนี่ยคือเรียกได้ว่าออกมาเป็นตัวชูโรงตัวเด่นของแต่ละเซตไปเลยนะโอเคก็ยังไงเดี๋ยวสำหรับรางวัลนี้นะครับเราก็จะมาแกะกันใน EP นี้ก็ฝากรับชมกันได้เลยนะครับไปลุย ในที่สุดเราก็แกะเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม มาดูครับมาดูตัวงานแบบว่าไม่มีพลาสติกคลุมกัน น่ารักมาก แล้วก็พอแกะมาปุ๊บก็คือเขาจะมีฐานไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าแกะได้ไหมนะเดี๋ยวลองดู เท่าที่ลองขยับดูก็มันคือมันแข็งนะเขาน่าจะแบบตั้งใจติดไว้ให้แล้ว ดังนั้นเราจะไม่พยายามแกะนะครับเพราะว่าเผื่อแบบเกิดมันแกะได้ก็จริงแต่สีมันหลุดตามมาด้วยอะไรเงี้ยก็คือเป็นงานที่เขาทำไว้ให้สำหรับพกพาหรือว่าเอาน้องไปนั่งเล่นที่ไหนก็ได้น่ารักมากๆเลยเป็นฉากในเดียวกังนะครับในหมู่บ้านช่างตีดาบหลังจากที่ทุกคนคือไปแช่ออนเซ็นเพื่อฟื้นฟูร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งทานอาหารกันแล้วน้องมิซึริเนี่ยก็เล่นกับน้องเนซึโกะ ทันจิโร่ดูไปเนี่ยก็ดูไปยิ้มไปนะครับ แล้วยิ่งเนซึโกะเป็นร่างที่เป็นเด็กอ่ะก็ยิ่งดูน่ารักเข้าไปใหญ่ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ figure น้องมิซึรินะครับตัวนี้ก็บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับยิ่งได้เนซึโกะเข้าไปประกอบฉากเนี่ยยิ่งเพิ่มความน่ารักมากขึ้นไปอีกก็สำหรับท่านใดนะครับเป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรนะครับรู้สึกยังไงบ้างกับ figure รางวัลสีตัวนี้นะ ก็คือบอกเลยว่าผมดูแล้วชอบมากๆนะครับถึงแม้ว่าโอเคการลงสีเนี่ยก็ได้ตามคุณภาพของงานจับฉลากบันไดสปิริตแต่ว่าก็ไม่มีตรงไหนที่ดูน่าเกลียดนะก็คือถือว่าลงสีออกมาได้โอเคเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าตาตัวละครเนี่ยก็คือถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนในอนิเมะเลยสำหรับเพื่อนๆคิดว่าที่เป็นแฟนน้องมิซึรินะครับคิดว่า figure ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับ EP นี้นะครับก็ยังไงฝากกด Subscribe ให้ผมนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยเอาไว้นะครับแล้วก็กดฝากเข้าไปติดตามพูดคุยนะครับได้ที่เพจ Facebook นะครับชื่อพาของเล่นไปเที่ยวนะแล้วก็ช่องทางติดตามช่องทางอื่นด้วยนะครับทั้ง Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยจะได้ดูคอนเทนต์ที่หลากหลายมากกว่านี้โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่นะครับใน EP หน้านะก็มาดูว่าพาของเล่นไปเที่ยวเนี่ย Toysgotravel จะทำอะไรต่อนะครับจะแกะของเล่นตัวไหนนะจะรีวิว figure จากเรื่องอะไรหรือจะพาของเล่นไปเที่ยวก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ